กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่า บ้านทุ่งโนนคำ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่กลางท้องนาเขียวขจี ยามเช้า หมอกบางๆจะลอยอ้อยอิ่งเหนือคันนา เสียงไก่ขันแข่งกับเสียงนกเอี้ยง เป็นสัญญาณบอกว่าเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในหมู่บ้านนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่า พ่อคำล่า เขาเป็นพ่อค้าขายไก่เร่ อายุราว สี่สิบ กว่า รูปร่างผอม ผิวคล้ำแดด ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยจากการตรากตรำ แต่ดวงตานั้นยังมีแววขยันและไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ทุกเช้าก่อนฟ้าจะสาง พ่อคำล่าจะตื่นตั้งแต่เสียงไก่ยังไม่ขัน เขาจุดตะเกียงน้ำมันเล็กๆ ค่อยๆ เปิดประตูเล้าไก่ที่ทำจากไม้ไผ่สาน ไก่บ้านตัวผู้ตัวเมียหลายสิบตัว ก็ส่งเสียงจ๊อกแจ๊ก ราวกับรู้ว่าเจ้าของกำลังจะพาออกไปทำมาหากิน เอา วันนี้ไปขายให้หมดนะพวกเอ็ง พ่อคำล่าพูดเบาๆ พร้อมรอยยิ้ม มือหยาบกร้านค่อยๆ อุ้มไก่ใส่ตะกร้าสาน เขาจัดอย่างทนุถนอม เพราะรู้ดีว่าไก่เหล่านี้คือทั้งชีวิตและความหวังของเขา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า พ่อคำล่าก็แบกตะกร้าไก่ขึ้นบ่า เดินเท้าเปล่าไปตามทางดินแดง ผ่านทุ่งนา ผ่านบ้านเรือน แวะขายตามหมู่บ้านใกล้เคียง ไก่บ้านจ้า ไก่บ้านสดๆ แข็งแรง เลี้ยงเองกับมือจ้า เสียงเรียกขายของเขาฟังดูจริงใจ ชาวบ้านหลายคนรู้จักพ่อคำล่าดี ต่างออกมาดูไก่ เลือกซื้อด้วยความไว้ใจ แม้จะขายได้วันละไม่กี่ตัว ได้เงินเพียงพอแค่ซื้อข้าวสาร เกลือ และกับข้าวเล็กน้อย แต่พ่อคำล่าก็ไม่เคยบ่น เขามักพูดกับตัวเองว่า คนขยันไม่มีวันอดตาย ทว่าลึกๆในใจ พ่อคำล่ายังมีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านบ้านพ่อค้าคนอื่น เห็นหลังคาสังกะสีใหม่ เห็นควายตัวใหญ่ เห็นลูกหลานแต่งตัวดี หัวใจเขาก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ ทำไมเขารวยเร็วนักนะ เราก็ขยันไม่แพ้ใครแท้ๆ คืนนั้นหลังจากขายไก่เสร็จ พ่อคำล่านั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน มองดูเล้าไก่เงียบๆ ลมเย็นพัดมา แต่ใจเขากลับร้อนรุ่ม ไก่ตัวหนึ่งในเล้าเป็นไก่สีขาวสะอาดผิดกับตัวอื่น มันยืนมองพ่อคำล่าอยู่นาน ราวกับรับรู้ความคิดในใจเขา พ่อคำล่าไม่รู้เลยว่า จากคืนนี้เป็นต้นไป ชีวิตพ่อค้าขายไก่ธรรมดาธรรมดากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกบางยังคลอเคลียอยู่เหนือทุ่งนา พ่อคำล่าตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขันยาวกว่าทุกวัน เสียงนั้นใส กังวาน และแปลกหู ราวกับไม่ใช่เสียงไก่บ้านธรรมดา เอ๊ะ ไก่ตัวไหนกันนะ ขันแต่เช้ามืดแบบนี้ พ่อคำล่าพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหยิบตะเกียง แล้วเดินไปที่เล้าไก่ ทันทีที่เปิดประตูเล้า สายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับไก่สีขาวตัวหนึ่ง ขนของมันขาวสะอาด ราวกับสำลี ไม่เปื้อนโคลน ไม่หม่นหมองเหมือนไก่ตัวอื่น ดวงตากลมใส มองพ่อคำล่าอย่างสงบนิ่ง เอ็งนี่เอง พ่อคำล่ายิ้มบางๆ เขาจำได้ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาเก็บลูกไก่ตัวนี้ได้แถวป่าท้ายหมู่บ้าน ตอนนั้นมันอ่อนแรง ใกล้ตาย พ่อคำล่าสงสารจึงเอามาเลี้ยงรวมกับไก่ของตน แต่เพียงไม่นาน ไก่ขาวตัวนี้ก็โตไวผิดปกติ แข็งแรง ฉลาด และไม่ซุกซนเหมือนไก่ทั่วไป ที่แปลกไปกว่านั้นคือ มันมักเดินตามพ่อคำล่าไปทุกที่ เรียกชื่อก็หันมา เหมือนฟังรู้เรื่อง วันนั้น ขณะพ่อคำล่าให้อาหาร ไก่ตัวอื่นแย่งกันจอกแจ๊ก แต่ไก่ขาวกลับยืนรออย่างสงบ จนพ่อคำล่าตักข้าวให้มันเป็นตัวสุดท้าย มันจึงก้มลงกินอย่างสุภาพ แปลกจริงๆ ไก่อะไรเรียบร้อยนัก พ่อคำล่าหัวเราะเบาๆ ในใจเริ่มเอ็นดูมันมากขึ้นทุกวัน ไม่นาน ข่าวเรื่องไก่ขาวก็เริ่มแพร่ไป ชาวบ้านที่มาซื้อไก่ต่างพากันพูดถึง พ่อคำล่า ไก่ขาวของเอ็งน่ะ เขาว่ากันว่าเป็นไก่นำโชคนะ จริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่บ้านใครเลี้ยงไก่ขาว มักค้ายขายดี คำพูดเหล่านั้นเริ่มฝังอยู่ในหัวใจพ่อคำล่า ตอนแรกเขาก็แค่ฟังผ่านๆ แต่เมื่อมีคนถามถึงไก่ขาวบ่อยขึ้น หัวใจเขาก็เริ่มสั่นไหว คืนนั้นพ่อคำล่านั่งมองไก่ขาวที่ยืนอยู่หน้าเล้า แสงจันทร์ส่องกระทบขนสีขาว จนดูราวกับมันเรืองแสง หรือเอ็งจะนำโชคมาให้ข้าจริงๆนะ พ่อคำล่าพูดเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าพูดกับไก่ ไก่ขาวเงยหน้ามอง ส่งเสียงขันสั้นๆ ไม่ดัง ไม่ยาว แต่ฟังแล้วชวนให้ใจสงบอย่างประหลาด วันต่อมา พ่อคำล่าลองพาไก่ขาวไปตลาดด้วย ผู้คนต่างหยุดมอง บางคนถึงกับขอจับ ขอถ่ายรูป มีพ่อค้าคนหนึ่งเอ่ยปากว่า ถ้าพ่อคำล่าขายไก่ขาวตัวนี้ ข้าให้ราคาสูงนะ คำว่าราคาสูงทำให้หัวใจพ่อคำล่าเต้นแรง เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ไก่ตัวหนึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตเขาได้ แต่ในขณะเดียวกัน ไก่ขาวกลับเดินมาชนขาเขาเบาๆ เหมือนห้าม ดวงตามันยังคงใส ไม่มีแววโลภ ไม่มีแววกลัวพ่อคำล่าชะงัก เขาไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ความคิดในใจของเขากำลังเริ่มเดินไปบนเส้นทางที่อันตราย ยามเย็นของบ้านทุ่งโนนคำ แสงแดดสีส้มอ่อนๆ ค่อยๆ ลับขอบนา ลมพัดเอื่อย พาเอากลิ่นฟางข้าวแห้งลอยมา พ่อคำล่านั่งอยู่หน้าบ้าน มองไก่ขาวที่เดินวนอยู่ใกล้ๆ อย่างใช้ความคิด ตั้งแต่วันนั้นในตลาดคำว่าไก่นำโชค ก็ยังดังก้องอยู่ในหัวเขา มันไม่ใช่คำพูดดังๆ แต่เป็นคำกระซิบเบาๆ ที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาในใจ เหมือนน้ำหยดลงบนหิน หยดแล้วหยดเล่า จนหินเริ่มเปียก เช้าวันถัดมา พ่อคำล่าแบกตะกร้าไก่ออกขายเหมือนเคย แต่วันนี้หัวใจเขาไม่เหมือนเดิม มีทั้งความหวังและความลังเลปนกันอยู่ เมื่อถึงบ้านหลังหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาดูไก่ สายตานางสะดุดเข้ากับไก่ขาวที่ยืนสงบอยู่ในตะกร้า ไก่ขาวตัวนี้สวยดีนะพ่อคำล่า เสียงนางเอ่ยช้าๆ เลี้ยงยังไงขนถึงขาวสะอาดแบบนี้ พ่อคำล่าชะงักไปชั่วครู่ หัวใจเต้นแรง เขาคิดจะตอบตามความจริงว่า ก็เลี้ยงเหมือนไก่บ้านธรรมดา แต่แล้วคำพูดอีกคำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ คำพูดที่เขาไม่เคยพูดมาก่อน อ๋อ ไก่ตัวนี้น่ะ ข้าเลี้ยงด้วยข้าวใหม่น้ำสะอาด มันเลยแข็งแรงเป็นพิเศษ เสียงของพ่อคำล่าเบา นุ่ม ฟังดูไม่มีพิษมีภัย แต่คำพูดนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หญิงชรายิ้ม พยักหน้าอย่างเชื่อถือ ไม่แปลกใจเลย ดูมันสุขภาพดีจริงๆ พ่อคำล่ายิ้มตอบ แต่ในอกกลับรู้สึกวูบไหวแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดใจเบาๆ ไก่ขาวหันมามองเขา ดวงตาใสนั้นไม่ตำหนิ ไม่โกรธ แต่กลับนิ่งและเศร้าอย่างบอกไม่ถูก วันนั้นพ่อคำล่าขายไก่ได้ดี ดีกว่าทุกวัน เขาเดินกลับบ้านพร้อมเงินเพิ่มขึ้นไม่กี่เหรียญ เงินจำนวนนั้นไม่มาก แต่ความรู้สึกในใจกลับหนักขึ้น คืนนั้นพ่อคำล่านอนพลิกตัวไปมา เสียงลมพัดผ่านหลังคาไม้ ไก่ขันแว่วมาเป็นระยะ ในความมืด เขาลืมตาขึ้นมองเพดาน เราก็ไม่ได้โกงอะไรสักหน่อย เขาปลอบใจตัวเองเบาๆ แค่พูดให้มันดูดีขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ยิ่งคิด หัวใจก็ยิ่งไม่สงบ เช้าวันต่อมาคำพูดเดิมๆถูกพูดซ้ำอีกครั้ง แล้วอีกครั้ง จากเลี้ยงดี กลายเป็นเลี้ยงพิเศษ จากแข็งแรง กลายเป็นนำโชค ทุกครั้งที่พูด เสียงของพ่อคำล่ายังคงนุ่ม สีหน้ายังคงยิ้ม แต่ในใจกลับเริ่มมีเงาบางๆก่อตัวขึ้น ส่วนไก่ขาว มันไม่ส่งเสียงดังเหมือนไก่ตัวอื่น ไม่แย่งอาหาร ไม่วุ่นวาย เพียงแต่มันเริ่มไม่เดินตามพ่อคำล่าเหมือนก่อน และมักยืนมองเขาเงียบๆ ราวกับกำลังรอให้เขาคิดอะไรบางอย่างให้ได้ พ่อคำล่าไม่รู้เลยว่าคำโกหกครั้งแรก แม้จะเล็กเพียงใด แต่เมื่อเริ่มต้นแล้ว มันมักจะเรียกร้องให้มีครั้งต่อไปเสมอ
ยามเช้าของบ้านทุ่งโนนคำ ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี พ่อคำล่าก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เสียงไก่ขันแว่วมาแผ่วๆ เหมือนเสียงเตือนอ่อนโยนจากคืนก่อน เขานั่งนิ่งอยู่ข้างเล้าไก่ มองดูไก่แต่ละตัวเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหาร รวมทั้งไก่ขาวที่ยืนเงียบๆอยู่มุมหนึ่ง แสงอรุณจับขนสีขาวของมัน ดูนุ่มละมุนเหมือนสำลี พ่อคำล่าถอนหายใจเบาๆ ตั้งแต่เริ่มพูดเกินจริง เงินที่ได้มาก็เพิ่มขึ้นทีละน้อย ไม่มากพอจะร่ำรวย แต่ก็มากพอจะทำให้ใจเริ่มติด ถ้าเราพูดดีขึ้นอีกหน่อย ถ้าไก่ดูตัวใหญ่ขึ้นอีกนิด ความคิดเหล่านี้ค่อยๆผุดขึ้นมาอย่างเงียบงัน เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในรอยแตกของดิน วันหนึ่ง ก่อนออกไปตลาด พ่อคำล่าใช้เชือกฟางเส้นเล็ก ผูกปีกไก่บางตัวให้แนบลำตัว เพื่อให้ดูอ้วนขึ้น มือของเขาทำไป ใจของเขาก็สั่นไป ไก่ขาวยืนมอง มันไม่ส่งเสียง ไม่เข้ามาขวาง เพียงแต่ขันสั้นๆหนึ่งครั้ง เสียงนั้นไม่ดัง แต่สะเทือนใจพ่อคำล่าอย่างประหลาด ในตลาด ไก่ถูกขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ผู้คนเริ่มเรียกเขาว่า พ่อค้าขายไก่นำโชค คำเรียกนั้นฟังดูสวยงาม แต่กลับทำให้หัวใจพ่อคำล่าหนักอึ้ง เขายิ้มรับ พูดจานุ่มนวล แต่ลึกๆแล้ว เขาเริ่มไม่กล้ามองตาไก่ขาวตรงๆ ยามค่ำคืน พ่อคำล่านอนหลับไม่สนิท ฝันเห็นไก่หลายสิบตัว ยืนมองเขาเงียบๆ ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อซึมทั่วตัว ได้ยินเสียงไก่ขาวขันยาวกว่าปกติ เหมือนเสียงถอนหายใจของใครบางคน เราคงคิดมากไปเอง พ่อคำล่าพูดปลอบใจตัวเอง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจกลับยังคงอยู่ วันแล้ววันเล่า การโกงเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องชินชา ความกลัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงความอยากได้ที่มากขึ้น ส่วนไก่ขาว มันเริ่มไม่กินอาหารในมือพ่อคำล่า หันไปกินเมล็ดข้าวที่ตกบนดินแทน เหมือนเลือกความเรียบง่าย มากกว่าของที่ถูกยื่นให้ พ่อคำล่ามองภาพนั้น หัวใจสั่นไหว แต่เขาก็ยังไม่หยุด เขาไม่รู้เลยว่า ความโลภไม่เคยส่งเสียงดัง ไม่เคยผลักใครแรงๆ แต่มันจะค่อยๆ พาเราเดินห่างจากความถูกต้อง โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว
เช้าวันนั้น ท้องฟ้าของบ้านทุ่งโนนคำดูหม่นกว่าทุกวัน เมฆสีเทาลอยต่ำ ลมพัดเอื่อยๆอย่างไร้เรี่ยวแรง พ่อคำล่าตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนหัวใจแบกอะไรบางอย่างเอาไว้ เขาเดินไปที่เล้าไก่ ตั้งใจจะเตรียมไก่ไปขายที่ตลาดใหญ่ในอำเภอ ตลาดที่ผู้คนมากมายและราคาดีกว่าที่ไหนๆ แต่ทันทีที่เปิดประตูเล้า หัวใจเขาก็หายวาบ ไก่หลายตัวนอนนิ่ง บางตัวหายใจแผ่ว บางตัวไม่ลุกขึ้นมากินอาหาร เสียงจ๊อกแจ๊กที่เคยคึกคัก กลับเงียบผิดปกติ พ่อคำล่าทรุดตัวลง มือสั่น หัวใจเต้นแรง เกิดอะไรขึ้น พวกเอ็งเป็นอะไรไป เขาพูดเบาๆ ราวกับกลัวเสียงของตนจะทำให้ความจริงยิ่งชัดเจนขึ้น ไก่ขาวยืนอยู่มุมเล้า มันไม่ล้มป่วย แต่ดวงตากลับหม่นเศร้า มันมองพ่อคำล่า เหมือนรู้ว่าถึงเวลาที่บางอย่างต้องเกิดขึ้นแล้ว แม้จะรู้สึกไม่ดี พ่อคำล่าก็ยังตัดสินใจ เลือกไก่ที่ดูพอเดินไหว ใส่ตะกร้า แล้วออกเดินทางไปตลาด ที่ตลาด ทุกอย่างกลับไม่เป็นเหมือนเดิม ไก่บางตัวเริ่มอ่อนแรง บางตัวล้มลงต่อหน้าผู้คน เสียงฮือฮาดังขึ้น สายตาที่เคยชื่นชม กลายเป็นสายตาไม่ไว้วางใจ พ่อคำล่า ไก่เอ็งไม่เห็นแข็งแรงอย่างที่พูดเลยนี่ เอามาขายแบบนี้ได้ยังไง คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดบางๆ ค่อยๆกรีดลงบนหัวใจ พ่อคำล่ายืนตัวแข็ง ไม่รู้จะพูดอะไร คำโกหกที่เคยใช้ได้ผล วันนี้กลับไร้ความหมาย สุดท้าย เขาต้องคืนเงิน ต้องขอโทษ ต้องก้มหน้ารับคำตำหนิ ตลาดที่เคยให้ความหวัง กลับกลายเป็นที่ที่ทำให้เขาอับอายที่สุด เมื่อกลับถึงบ้าน พ่อคำล่านั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน ฟ้าครึ้ม ฝนตกปรอยๆ เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้แทนเขา คืนนั้น ไก่ขาวไม่อยู่ในเล้า พ่อคำล่าเดินตามหา เรียกชื่อมันเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมและความว่างเปล่า เขานั่งลงกับพื้น น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเสียเงิน แต่เพราะเพิ่งเข้าใจว่า เขาได้เสียบางสิ่งที่มีค่ากว่านั้นไปแล้ว ในความเงียบของคืนนั้น พ่อคำล่าได้ยินเสียงหนึ่ง ไม่ดัง แต่ชัดเจนในใจ เมื่อความจริงถูกละทิ้ง ความพังทลาย ย่อมตามมาเสมอ
รุ่งเช้าหลังคืนฝนตก หมอกขาวลอยต่ำปกคลุมบ้านทุ่งโนนคำ พื้นดินชื้น เย็น เหมือนหัวใจของพ่อคำล่าในยามนั้น เขาตื่นขึ้นมา มองเล้าไก่ที่เงียบผิดปกติ ไม่มีไก่ขาว ไม่มีเสียงขันใส ๆ ที่เคยปลุกเขาทุกเช้า พ่อคำล่ายืนอยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วหยิบย่ามผ้าเก่าๆ ใส่น้ำใส่ข้าวห่อหนึ่ง ตั้งใจออกตามหาไก่ขาว เขาเดินผ่านทุ่งนา ผ่านลำห้วย ผ่านทางที่ไม่ค่อยมีใครใช้ ยิ่งเดิน ยิ่งเงียบ มีเพียงเสียงใบไม้ไหว และเสียงฝีเท้าของตนเอง ระหว่างทาง พ่อคำล่านึกถึงวันเก่าๆ วันที่เขาเลี้ยงไก่ด้วยใจเรียบง่าย วันที่คำพูดยังตรงกับความจริง หัวใจในวันนั้นเบากว่าวันนี้มากนัก เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า เขาพบกระท่อมไม้หลังเล็ก ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ควันไฟลอยขึ้นบางๆ แสดงว่ามีคนอาศัยอยู่ พ่อคำล่าหยุดยืน ยกมือไหว้อย่างสุภาพ แล้วเอ่ยเรียกเบาๆ มีใครอยู่ไหมขอรับ ประตูไม้เปิดออกช้าๆ ชายชราผมขาวในผ้ากาสาวพัสตร์หรือคล้ายฤาษี เดินออกมาพร้อมรอยยิ้มสงบ เจ้ามาตามหาอะไรหรือ เสียงของท่านนุ่ม ลึก ฟังแล้วใจสงบอย่างประหลาด พ่อคำล่าก้มศีรษะ เล่าทุกอย่างออกมา ตั้งแต่ไก่ขาวจนถึงความผิดพลาดของตน น้ำเสียงสั่น แต่จริงใจฤาษีฟังเงียบๆ ไม่ตำหนิ ไม่ซักถาม เพียงพยักหน้าเบาๆ เมื่อพ่อคำล่าเล่าจบฤาษีจึงกล่าวว่า
ไก่ขาวตัวนั้นไม่ได้มาเพื่อให้เจ้าได้กำไร แต่มาเพื่อเตือนใจเจ้า พ่อคำล่าน้ำตาซึม ใจสั่น เหมือนถูกเปิดเผยความจริงที่เขาหลบเลี่ยงมาตลอด ถ้าเจ้ายังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เจ้าก็จะมองไม่เห็นมัน ฤาษีพูดต่อด้วยเสียงเบา พ่อคำล่านั่งนิ่ง คำพูดนั้นไม่ดัง แต่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเสียงใดๆ ก่อนจากกันฤาษีบอกทางกลับ พร้อมทิ้งคำหนึ่งไว้ จงกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ผิด แล้วสิ่งที่หายไปจะกลับมาเอง พ่อคำล่าไหว้ลา เดินกลับด้วยหัวใจที่เริ่มอ่อนโยนลง แม้ยังไม่รู้ว่าไก่ขาวอยู่ที่ใด แต่เขาเริ่มรู้แล้วว่า ควรเดินต่ออย่างไร
เมื่อพ่อคำล่าเดินกลับถึงบ้านทุ่งนนคำ ฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน แสงแดดสุดท้ายของวันทอดยาวบนคันนา เหมือนกำลังรอรับใครบางคนที่เพิ่งกลับจากการเดินทางไกล พ่อคำล่าวางย่ามลง นั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน หัวใจเขาไม่ว้าวุ่นเหมือนก่อน แต่กลับรู้สึกหนักแน่นขึ้นอย่างประหลาด วันรุ่งขึ้น เขาเริ่มต้นทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ง่ายนัก นั่นคือการขอโทษ พ่อคำล่าเดินไปหาชาวบ้านทีละคน ไม่ถือเงิน ไม่ถือของฝาก ถือเพียงคำพูดจากใจ ข้าผิดไปแล้ว ข้าพูดเกินจริง ข้าเห็นแก่เงินมากเกินไป บางคนเงียบ บางคนยังไม่ให้อภัย แต่พ่อคำล่าก็ยอมรับ ไม่โต้เถียง ไม่แก้ตัว เขารับงานแบกข้าว ช่วยเกี่ยวข้าว ทำงานเล็กๆ น้อยๆ เพื่อชดใช้สิ่งที่ตนเคยทำผิด เหงื่อที่ไหลในแต่ละวันกลับทำให้หัวใจเขาเบาสบายขึ้น ยามค่ำพ่อคำล่านั่งมองเล้าไก่ที่เหลือเพียงไม่กี่ตัว ไม่มีไก่ขาว แต่เขากลับไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนก่อน ถ้าเอ็งยังไม่กลับมา ข้าก็จะไม่โกรธนะ เขาพูดเบาๆกับความว่างเปล่า ข้าแค่อยากเป็นคนเดิมอีกครั้ง คืนนั้น ลมเย็นพัดเอื่อย เสียงจิ้งหรีดร้องประสาน พ่อคำล่าหลับอย่างสงบ เป็นการหลับที่ไม่ต้องหนีความคิดใดๆ ในความเงียบของดึกสงัด มีเงาสีขาวเคลื่อนไหวอยู่ใกล้เล้าไก่ แต่พ่อคำล่าไม่รู้ เขาเพียงยิ้มในยามหลับ เหมือนหัวใจได้รับการให้อภัยแล้วครึ่งหนึ่ง รุ่งอรุณของวันใหม่ ฟ้าเหนือบ้านทุ่งโนนคำสดใสกว่าหลายวันที่ผ่านมา ลมเย็นพัดเบาๆ พาเอากลิ่นดินชื้นหลังฝนมาปะทะจมูก พ่อคำล่าตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกสงบ ไม่หนักอึ้ง ไม่ร้อนรุ่ม เหมือนหัวใจได้พักเสียที เขาเดินออกมาหน้าบ้าน ยืนมองเล้าไก่ที่เงียบสงบ แสงแดดอ่อนๆส่องลอดไม้ไผ่ ทันใดนั้น เขาก็เห็นบางสิ่งสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น ไก่ขาว มันยืนอยู่อย่างสงบ ขนขาวสะอาดเหมือนวันแรกที่เขาเก็บมันมา ไม่ผอม ไม่บาดเจ็บ เพียงแต่ดวงตานั้นดูอ่อนโยนกว่าเดิม พ่อคำล่ายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ไม่กล้าเรียก ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ กลัวว่าภาพตรงหน้าจะเป็นเพียงความฝัน ไก่ขาวขันเบาๆ เสียงใส ไม่ดัง เหมือนคำทักทายที่ไม่ต้องการถ้อยคำมากมาย พ่อคำล่าค่อยๆก้าวเข้าไป คุกเข่าลงช้าๆ มือหยาบกร้านยกขึ้นพนม น้ำตาไหลเงียบๆ ข้าขอโทษ เสียงเขาสั่น ข้าจะไม่ทำผิดอีกแล้ว ไก่ขาวเดินเข้ามาใกล้ ใช้จะงอยปากแตะมือเท้าเบาๆ เหมือนการให้อภัย โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ตั้งแต่วันนั้น ไก่ขาวกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม มันไม่โดดเด่น ไม่ถูกอวดอ้าง เป็นเพียงไก่ตัวหนึ่งในเล้า แต่หัวใจของพ่อคำล่ากลับรู้สึกอบอุ่นกว่าที่เคย พ่อคำล่าเริ่มขายไก่อีกครั้ง พูดแต่ความจริง ขายตามน้ำหนักจริง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แม้ได้เงินน้อยลง แต่ลูกค้ากลับยิ้มมากขึ้น ชาวบ้านเริ่มพูดกันเบาๆ พ่อคำล่าเปลี่ยนไปแล้วนะ คำพูดเขาน่าเชื่อถือเหมือนเดิม ไก่ขาวมักยืนอยู่ใกล้ๆ เงียบๆ เหมือนคอยเตือนใจ ไม่ต้องส่งเสียงดัง แต่ก็ทำให้พ่อคำล่ารู้ว่า เขากำลังเดินบนทางที่ถูกต้อง
กาลเวลาค่อยๆผ่านไป บ้านทุ่งโนนคำยังคงเรียบง่ายเหมือนเดิม ทุ่งนายังเขียวในฤดูฝน และเหลืองทองในฤดูเกี่ยวข้าว แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ คือชื่อเสียงของพ่อคำล่า เขายังคงตื่นแต่เช้า แบกตะกร้าไก่เดินขายตามหมู่บ้าน แต่วันนี้สีหน้าเขาสงบ รอยยิ้มไม่ต้องฝืน คำพูดทุกคำออกมาจากใจจริง ไก่ตัวนี้ยังเล็กหน่อยนะ ตัวนี้แก่แล้วเนื้อจะเหนียวสักนิด เขาบอกตามความเป็นจริง ไม่ปิดบัง ไม่แต่งเติม ชาวบ้านฟังแล้วพยักหน้า บางคนหัวเราะเบาๆ เพราะรู้สึกถึงความจริงใจ เงินที่จ่ายไปอาจไม่ถูก แต่ก็ไม่รู้สึกถูกหลอก
ไม่นาน คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงก็เริ่มมาซื้อ ไม่ใช่เพราะไก่นำโชค แต่เพราะคำพูดของพ่อคำล่าเชื่อถือได้ ยามเย็น พ่อคำล่านั่งพักใต้ต้นไม้ มองดูไก่คุ้ยเขี่ยหาอาหาร ไก่ขาวยืนอยู่ใกล้ๆ ไม่เด่น ไม่แปลก แต่ดูสงบ พ่อคำล่าลูบหัวมันเบาๆ ไม่ใช่เพราะหวังโชค แต่เพราะความผูกพัน คืนหนึ่ง เด็กๆในหมู่บ้านมานั่งฟังเขาเล่าเรื่อง พ่อคำล่าเล่าเรื่องความผิดพลาดของตนโดยไม่ปิดบัง เล่าด้วยเสียงนุ่ม ไม่มีการสอนตรงๆ แต่เด็กๆฟังแล้วเข้าใจ ความจริงอาจทำให้ขายได้น้อยลง พ่อคำล่าพูดช้าๆ แต่ทำให้เราหลับตาได้สบาย ไก่ขาวขันเบาๆ เหมือนเห็นด้วย
กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนาน เส้นผมของพ่อคำล่าจากที่เคยดำก็ค่อยๆแซมด้วยสีขาว มือที่เคยแข็งแรงก็หยาบกร้านและสั่นไหวตามวัย เขาไม่ได้เดินขายไก่ไกลเหมือนก่อน แต่ยังคงเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้าน เลี้ยงด้วยใจสงบ ไม่เร่ง ไม่หวัง เพียงทำตามกำลังที่มี ยามเย็นวันหนึ่ง เด็กๆในหมู่บ้านมานั่งล้อมวงใต้ต้นมะขามใหญ่ พ่อคำล่านั่งอยู่บนแคร่ไม้เก่า มีตะเกียงเจ้าพายุส่องแสงนวล ไก่ขาวยืนสงบอยู่ไม่ไกล ขนของมันขาวขึ้นตามกาลเวลา แต่ดวงตายังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม ตาตา เล่าเรื่องไก่ขาวให้ฟังหน่อย เด็กคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พ่อคำล่ายิ้ม ยิ้มแบบคนที่ผ่านเรื่องราวมามาก แล้วเริ่มเล่าด้วยเสียงช้าๆ นุ่มๆ เขาเล่าเรื่องพ่อค้าคนหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากความขยัน แต่หลงทางเพราะความโลภ เล่าเรื่องคำโกหกเล็กๆ ที่ค่อยๆ โตขึ้น จนเกือบทำลายทุกอย่าง เด็กๆ นั่งฟังเงียบ บางคนกอดเข่า บางคนพนมมือ ฟังอย่างตั้งใจ เมื่อเล่าจบ พ่อคำล่าพูดเพียงประโยคสั้นๆว่า ไก่ขาวตัวนั้นไม่ได้ทำให้ตารวย แต่มันสอนให้ตาเป็นคนที่ไม่ต้องหลบตาใคร ลมเย็นพัดผ่าน ไก่ขาวขันเบาๆหนึ่งครั้ง ไม่ดัง ไม่ยาว แต่ฟังแล้วใจสงบ เด็กๆพากันยิ้ม บางคนไม่เข้าใจทั้งหมดในตอนนี้ แต่เมล็ดเล็กๆของความซื่อสัตย์ได้ถูกหว่านลงในหัวใจพวกเขาแล้ว คืนนั้น แสงดาวเต็มฟ้า พ่อคำล่านั่งมองเล้าไก่ หัวใจอิ่มเอม ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะเขาได้กลับมาเป็น คนธรรมดาที่ซื่อสัตย์อีกครั้ง และนิทานเรื่องนี้ก็ยังคงถูกเล่าต่อไป จากปากผู้เฒ่าสู่หัวใจของคนรุ่นหลัง เพื่อเตือนว่า ความซื่อสัตย์อาจไม่ทำให้ชีวิตหรูหรา แต่จะทำให้ชีวิตสงบ และหลับตาได้โดยไม่ต้องกลัว